สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับอ่าสำหรับวันนี้เนี่ยเรามีเจ้าหุ่นยนต์นี่เลย Unitree โก ทู มาแนะนำกันนะครับ อ่าเรามาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นกันนะครับ ขั้นแรกก็ส่วนที่สำคัญที่สุดรองจากเจ้าน้องหมานะครับ นี่เลยครับ เจ้าแบตเตอรี่ อ่าเราจะใช้คู่กับเจ้านี้นะครับอะแดปเตอร์นะครับนี่อะแดปเตอร์จ่ายไฟ อ่าในส่วนวิธีการชาร์จแบตก็ง่ายๆนะครับ เพียงนำขั้วของแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ เสียบเข้ากับร่องของ เจ้าแบตเตอรี่นะครับเสียบเข้าไปเลยแล้วเสียบชาร์จไฟแบตเตอรี่ได้เลยครับอ่า เมื่อชาร์จแล้วเนี่ยเขาจะมีสถานะไฟขึ้นมานะครับอ่าอันนี้ ยังเต็มอยู่นะครับยังมีอยู่สี่ขีดโอเคต่อมานะครับในส่วนของ การเปิดใช้งานตัวเจ้าหุ่นยนต์กันนะครับอ่า ขั้นแรก แนะนำว่าให้จัด วางน้องหมานะครับน้องหมาหุ่นยนต์ให้อยู่ในท่าทางนี้ครับนี่ หรือเรียกว่าท่าทาง standby ก่อนเปิดนะครับให้แนะนำให้เป็นท่าทางแบบนี้นะครับนอนหมอบคลานสี่ขาแบบนี้เพื่อที่จะเวลาที่เปิดหุ่นยนต์มาแล้วเนี่ยน้องจะไม่ล้มลุกคลุกคลานนะครับหรือยืนไม่ได้นั่นเองหลังจากนั้นนะครับนำแบตเตอรี่ มาเสียบที่ใส่ช่องบริเวณนี้นะครับโอเคมาใส่กันเลย เราจะเห็นได้ว่านี่นะครับ มองด้านในครับเราจะเห็นร่องช่องเสียบของตัวแบตเตอรี่นะครับ อย่าใส่ผิดนะครับเพราะว่า ถ้าใส่ผิดเนี่ยอาจจะยัดแบตเตอรี่ไม่ลงได้จากนั้นก็ใส่เข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยจากนั้นนะครับดันนะครับ นี่ให้สุดแบบนี้เนี่ยครับจนเรียบไปกับ ตัวหุ่นยนต์เลยนะครับอ่านั้นดัดขาน้องมาเหมือนเดิม ส่วนวิธีการเปิดนะครับก็ง่ายๆครับ กดคลิกสั้นๆหนึ่งครั้ง ให้มีไฟอย่างนี้ก็กด ยาวเลยครับ อ่าจากนั้นจะได้ยินเสียงตัวมอเตอร์ทำงานนะครับ จากนั้นรอสักครู่จนกว่า หุ่นยนต์จะบูตเสร็จนะครับหลังจากนั้นตัวน้องหุ่นยนต์เนี่ยก็จะลุกขึ้นเองโดยอัตโนมัติเลย อ่าจะเห็นได้ว่า เมื่อหุ่นยนต์ บูตเสร็จแล้วเนี่ย หุ่นเจ้าน้องหุ่นยนต์เนี่ยจะลุกขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะครับ พร้อมกับ เซ็นเซอร์ไจโรด้านหน้านะครับ ที่หมุนใช้งานอยู่นั่นเอง อ่าต่อมานะครับ ในส่วนของการแนะนำการใช้งานการเชื่อมต่อนะครับ ในส่วนแรกเราก็จะมาแนะนำการเชื่อมต่อ น้องหุ่นยนต์เนี่ยเข้ากับจอยสติ๊กนะครับอ่า มาขั้นแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าจอยสติ๊กเนี่ยมาพร้อมกับในกล่องนะครับ ก็จะไม่มีตัวก้านอนาล็อกนะครับ นี่ก้าน จอยสติ๊กมาให้ อ่าถามว่ามันซ่อนอยู่ที่ไหน ก็ซ่อนที่ตัวจอยสติ๊กนั่นเองนะครับ ก็คือเราเปิดแถบยืดหดขึ้นมานะครับอ่าจากนั้น เห็นได้ว่านี่ครับ ก้านของตัวจอยสติ๊กเนี่ยอยู่ข้างใน จากนั้นก็เราก็เอาออกมาได้เลย ช้า อ่า อ่านี่นะครับ วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆครับ นี่เป็นสกรูนะครับ หมุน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 ไปได้เลย โอเค อ่าเป็นอันเรียบร้อยครับ สามารถใช้งานได้แล้ว อ่าส่วนขั้นตอนการเปิดและเชื่อมต่อนะครับ อ่า ทำการกดที่นี่ครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เหมือนกับเจ้าหุ่นยนต์เลยคลิกหนึ่งครั้งสั้นๆ แล้วก็กดยาวนะครับ อ่าได้ยินเสียงดังติ๊ดนะครับ นี่ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ทันทีอ่าเราจะเห็นตรงคำว่า บี ที นะครับ หรือบลูทูธนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดกระพริบอยู่เนี่ยแสดงว่าหุ่นยนต์เนี่ยได้ทำการเชื่อมต่อกับหุ่นยนต์แล้ว ซึ่งการเชื่อมต่อกับระหว่างหุ่นยนต์กับจอยสติ๊กเนี่ยจะเป็นการเชื่อมต่อโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดเราเปิดหุ่นยนต์เราก็เปิดจอยสติ๊กตามเนี่ยก็คือเขาจะจับคู่เชื่อมต่อโดยอัตโนมัติเลยครับ อ่า มาในส่วนของโหมดการใช้งานขั้นพื้นฐานนะครับ ก็ในส่วนของโหมดแรกนะครับ โหมด Walk อ่าก็คือให้ปุ่มกดปุ่ม Start นะครับ นี่ปุ่ม Start บริเวณนี้ครับกด Start อ่า ตัวหุ่นยนต์เขาก็จะเดิน อ่าเป็นโหมดใช้งานปกตินะครับ เดินแบบปกติ หรืออย่างที่สองนะครับ ถ้าเกิดเรากด Start อย่างเร็วนะครับสองครั้ง อ่าจะเห็นว่าเจ้าหุ่นยนต์เนี่ยเดินย่ำอยู่กับที่แล้ว ต่อไปโหมดต่อไปที่เราจะมาแนะนำกันนะครับ ก็คือโหมด running mode นะครับ ก็คือโหมดวิ่งนั่นเอง ให้เรากดทำการกดปุ่ม แอล สอง ตรงนี้ครับ แอล สอง พร้อมกับปุ่ม start นี่ จากนั้นเราจะเห็นได้ว่าท่าทางหุ่นยนต์เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือน้องจะขยับขาเร็วขึ้น แล้วก็ เดินเร็วขึ้นจนเป็นวิ่งนะครับ ครับ ในส่วนของโหมดขึ้นกระได หรือ stair climbing นะครับ ให้เรากดตรงที่นี้นะครับ ตัว R หรือตรงนี้ครับ left ด้านนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่ม อ่ะตรงนี้ก็ได้ กดปุ่ม R นะครับ ตรงนี้ แล้วก็พร้อมกับปุ่ม start นะครับ เพื่อเข้าสู่โหมด ขึ้นบันไดนะครับ จะเห็นได้ว่าน้องเนี่ยจะทำการย่อตัวลง แล้วก็ค่อยๆเดินขึ้นกระไดไปนะครับ แต่คำแนะนำสำหรับโหมดนี้นะครับ ก็คือ ขั้นบันไดหรือว่าเนินที่เราจะขึ้นนะครับ ไม่ควร มีความสูงเกิน สิบห้า เซนนะครับ ต่อมานะครับ โหมด Shake Hand อ่า กด อาร์ สอง นะครับ ตรงนี้ นี่ครับปุ่ม อาร์ สอง ตรงนี้ กับปุ่ม B อาร์ สอง กับ B นะครับ จะเห็นได้ว่าหุ่นยนต์เนี่ยก็จะยกมือขึ้นมาทักทายเรานะครับ โหมดต่อมาก็คือ โหมดเคลียร์ครับ กด อาร์ สอง ปุ่มเมื่อกี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดเข้ากับตัว Y เห็นว่าหุ่นยนต์เนี่ยเขาก็จะ ยืนสองขานะครับ แล้วก็ทำมือวนเป็นวงกลมนะครับ ครับ โหมดพันนะครับ กด อาร์ หนึ่ง นี่นะครับ ด้านบนนี้นะครับ คู่กับตัว X เห็นได้ว่าหุ่นยนต์ก็จะ ย่อตัวแล้วก็พุ่งมาข้างหน้านะครับ ทั้งสองมือเลย สอง สองขาหน้านะครับ ต่อมานะครับ โหมด Jump Forward ก็กด อาร์ หนึ่ง เช่นเคยนะครับ พร้อมกับปุ่ม A เห็นได้ว่าหุ่นยนต์ก็จะย่อตัว แล้วก็กระโดดเข้ามาข้างหน้านะครับ โหมดต่อมาครับ Sit down อาร์ หนึ่ง เช่นเดิมครับ พร้อมกับปุ่ม B เห็นได้ว่าหุ่นยนต์เนี่ย จะทำการ นั่งสองขาหลังลงนะครับ แล้วก็สองขาหน้ายืนยืนขึ้นนะครับ เหมือนกับหมากำลังนั่งนั่นเองนะครับ โหมด Stand up Standing up กด แอล หนึ่ง นะครับ บริเวณนี้ พร้อมกับปุ่ม A ท่านี้เนี่ยจะใช้ก็ต่อเมื่อหุ่นยนต์นะครับ กำลังทำท่าทางที่เป็นท่าที่นั่งอยู่ หรือว่ากำลังก้มอยู่นะครับ ให้ทำการลุกขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ ถ้า ต่อมานะครับ ถ้าแดนนะครับ ก็จะกดที่เหมือนเดิมครับ กดปุ่ม แอล หนึ่ง พร้อมกับ บี เจ้าน้องหุ่นยนต์เนี่ยก็จะทำการเต้นนะครับ เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ ตามท่าทางที่เขากำหนดเอาไว้ ก็สำหรับ โหมดการใช้งานบนจอยสติ๊กก็ขอจบแต่เพียงแค่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ แนะนำวิธีการใช้งานจอยสติ๊กเจ้าหุ่นยนต์ Unitree โก ทู นะครับอ่าส่วนในคลิปหน้านะครับ เราจะมาแนะนำการใช้งานเจ้าหุ่นยนต์ Unitree โก ทู นะครับ กับแอปพลิเคชันบนมือถือกัน ยังไงก็พบกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ